ดูน้ำในกระติก บริเวณนี้ กินข้าวซอย
จะก่อนมวยต่อยหรือว่ามวยก่อนเวลาต่อยไปแล้วสามคู่ถึงจะเปิดนะครับ และคู่ที่สอง ลองเสียง อ่านักมวยฟังมาด้วยนะครูอ่านชื่อไผ่กรขึ้นมุม
ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์คือ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้ตระหนักถึงคุณค่า และความสำคัญของ ประเพณีวัฒนธรรม ของไทย ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและประชาชน
วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น และกิจกรรมในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานรู้สึกชื่นชมและยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ปีประเดี๋ยวนี้นะ เอานี่พ่อกะ ลูกน้องผู้ใหญ่สมบูรณ์ได้ต้องทำแค่หัว พ่อนี่กะ เอาเขียวซ้อนเอาเขียวซ้อน ว่าแล้วไปให้ไปเขียวซ้อน โอ้โห เอาละเฮ้ยเอาเอา สนใจไหมเออมันเอากันแค่เอากันว่า พอกัน เอาเขียวซ้อน ว่าแล้วไปเฮ้ย เอาว่าแล้วไปเฮ้ยมันลุกนะ ลงขี้คางมันเป็นกระดูกขี้คางเฮ้ยบิดเราเอาเราเออเรียบร้อยลงเรียบ มันลงสามโวยเยอะเฮ้ย